สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมทันข่าวกับดิฉันเขมิกา กุลไทยกันสักครู่ค่ะ สำนักโฆษกกระทรวงกลาโหมย้ำ 3 คำจำให้ขึ้นใจ ยืนยันทุกการปฏิบัติตามแนวชายแดนไทย อยู่ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด พร้อมเปิดหลักฐานสู้ด้วยความจริง ไม่เน้นวาทกรรม ที่เพจสำนักโฆษกกระทรวงกลาโหมได้เผยแพร่ 3 หลักการสำคัญในการปกป้องอธิปไตย โดยได้เน้นย้ำใน 3 เรื่องได้แก่ การป้องกันตนเอง ความจำเป็นและความได้สัดส่วน เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อสาธารณชน โดยรัฐบาลไทยยืนยันว่าทุกขั้นตอนการปฏิบัติงานของกองทัพ อยู่ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด มีจุดยืนในการไม่ตอบโต้ด้วยวาทกรรม แต่พร้อมพิสูจน์ด้วยหลักฐานที่ตรวจสอบได้ ทั้งพิกัดพื้นที่แผนที่อธิปไตย และลำดับเหตุการณ์จริง ซึ่งยินดีให้กลไกระหว่างประเทศเข้าร่วมตรวจสอบ เพื่อแสดงความโปร่งใส และยืนยันเจตนารมณ์ในการรักษาแผ่นดินไทยอย่างเข้มแข็งและเป็นธรรม กองบังคับการควบคุมที่ 3 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พร้อมด้วยหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ แถลงผลการตรวจยึดยาบ้าจำนวน 588,000 เม็ดในพื้นที่อำเภอปากชมจังหวัดเลย สืบเนื่องจากกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2109 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ได้รับแจ้งว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่อำเภอปากชม จึงได้บูรณาการกับเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคง พบรถกระบะต้องสงสัยที่มุ่งหน้าไปยังอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานี และคนขับนำรถคันดังกล่าวมาจอดอยู่บริเวณกระท่อมไม่มีเลขที่ในพื้นที่บ้านโนนสูงใหม่ หมู่ที่ 15 ตำบลบ้านหยวก โดยพบกลุ่มบุคคลกำลังขนสิ่งของบางอย่างลงจากรถ เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าตรวจสอบ แต่เมื่อผู้ต้องสงสัยเห็นเจ้าหน้าที่ได้อาศัยความมืดวิ่งหลบหนีไป จากการตรวจสอบพบยาบ้าบรรจุอยู่ในกระสอบ 588,000 เม็ดพร้อมกับกระบะ 1 คัน และโทรศัพท์มือถืออีก 1 เครื่อง ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
หมดเวลาของทันข่าวแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวเด่นทันสถานการณ์ได้ในเวลา 18 นาฬิกา ดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 นะคะ สวัสดีค่ะ